เมื่อเรารู้ถึงโทษของรองเท้าส้นสูงที่สูงมากๆว่าจะทำให้เกิดการผิดรูปเท้าและส่งผลต่อกล้ามเนื้อเท้าที่จะต้องเกร็งอยู่ตลอดเวลาแล้วนะคะคราวนี้ค่ะเรามาดูมาตรฐานของรองเท้าส้นสูงที่ใส่ได้โดยไม่เป็นอันตรายต่อเท้าว่าควรมีขนาดใดค่ะ
ก็มีคนพยายามศึกษานะครับว่ารองเท้าที่ตั้งแต่แบนราบเลยนะครับมีส่วนสูงขึ้นมาสักครึ่งนิ้วนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งสี่ห้านิ้วขึ้นไปเนี่ย แล้วก็เอามาเดินแล้วก็ จับกล้องถ่ายดูแล้วก็ มีการตรวจดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเนี่ยเราพบว่ารองเท้าส้นรองเท้าที่สูงเกินสองนิ้วขึ้นไปนะครับ จะเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นรองเท้าส้นรองเท้าที่ ที่ดีที่อนุญาตให้ใส่ได้นะครับก็ไม่ควรจะเกินสองนิ้วนะครับ
รองเท้าส้นแบนเตี้ยก็ไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพเท้าเช่นกันนะคะถ้าอย่างนั้นเราควรสวมรองเท้าแบบใดจึงจะเหมาะสมและดีต่อสุขภาพเท้าเราค่ะ
และคำถามคือว่าถ้าแบนราบเลยไม่มีส้นดีไหมก็จะมีบางคนพบว่ามีปัญหาเรื่องการเดินเหมือนกันนะครับ แต่ก็จริงๆแล้วไม่ได้เป็นปัญหาถ้าเทียบกับว่ารองเท้าส้นสูง แล้วรองเท้าถ้ามีส้นนิดนึงประมาณสักครึ่งนิ้ว เราไม่เกินสองนิ้วนะครับจะเป็นขนาดของส้นเท้าที่พอเหมาะครับที่ใช้ในการทำงานได้ดีโดยเกิดปัญหากับเท้าน้อยที่สุดครับก็มีการศึกษานะครับว่าแบบไหนจะดีนะครับทีนี้แบบที่ดีก็คืออย่างถ้าในเรื่องของส้นเราพูดแล้วครับว่าประมาณสักครึ่งนิ้วไม่เกินสองนิ้วนะครับ ในส่วนของด้านหน้าของรองเท้าเนี่ยน่าจะเป็นรองเท้าที่หัวบานมากกว่าหัวแหลม นะครับอีกอันหนึ่งคือรองเท้าถ้าหากว่าเปลือยทางด้านหน้า เท้าเนี่ยเราจะไหลตกไปทางด้านหน้าเพราะฉะนั้นถ้ามีรองเท้าที่มีสายคาดรัดมาทางด้านหลังเท้าหรือรองเท้าที่หุ้มขึ้นมาจะดีกว่าเพราะจะทำให้เท้ากระชับและไม่ไม่หลุดมาจากรองเท้า
ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ได้ใหม่นะคะในรายการวิทยาศาสตร์รอบตัวทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ค่ะ